สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ รุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ สี่สิบ แรงนะคะ เป็นเครื่องสามสูบเดินหน้าแปดเกียร์ค่ะ ถอยหลังแปดเกียร์ คันนี้นะคะเพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปีหกสามค่ะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปีหกสามเล่มชุดโอนครบนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีสันเดิมๆนะคะ ก็จะมีละอองฝนนิดหน่อยนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าฝนตก คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เครื่องนะคะเป็นเครื่องเดิมค่ะ สภาพเดิมๆ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีไอ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆ ไม่มีรั่วซึม ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่ เบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมค่ะ เบาะเดิมไม่มีขาดนะคะ ด้านหลังเบาะนะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ หนึ่งพัน ชั่วโมง หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะ ไมล์เดิมแท้ค่ะ หลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ไม่รั่วไม่แตก คันนี้สีสันเดิมๆนะคะ ในส่วนของตัวยางค่ะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ยางหน้าก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ในส่วนของตัวยางหลังนะคะ ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวนาน คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปีหกสาม อุปกรณ์นะคะ ของคันนี้มีสองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ตัวคานนะคะ คานสีก็ประมาณนี้นะคะ ยังถือว่ายังสวยนะคะ ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่า ผานห้าใบยี่สิบสองนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสอง คันนี้ไม่มีผานมา ก็เลยใส่ผานใหม่ให้นะคะ ได้ผานใหม่ ผานสยามสโตล่า ด้านหลังแห้งๆนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟนะคะใช้ได้ทุกจุดนะคะ ใช้ได้ทุกจุดสีสันเดิมๆสวยๆ ตัวเครื่องนะคะเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆ สภาพเดิมๆเลยนะคะคันนี้ คันนี้สีสันเดิมๆจดทะเบียนนะคะปีหกสามค่ะ จดทะเบียนปีหกสามนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ ตัวเครื่องนะคะ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆเครื่องเดิมปั๊มเดิมนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องไม่ไอนะคะดูใกล้ๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปทดสอบการทำงานคร่าวๆของรถคันนี้นะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันไม่มีไอนะคะ จดทะเบียนก็ปี หกสาม ค่ะ เล่มชุดโอนก็ครบนะคะ ราคาคันนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลัง ส่วนพานหลังเป็นพานใหม่นะคะ หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามคันนี้นะคะ สี่สิบ แรง ก็ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศู ย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิสกิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าอุปกรณ์ การเกษตรค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมัน หรือผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอจบรีวิวกันเท่านี้นะคะ เป็นเพียงเท่านี้ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ